จานอด ได้สิกินหยังได้มื้อนี้แนวกินก็บ่มีเงินสิซื้อก็บ่มี ซื้อแนวมาเฮ็ดคลิปเบิดแล้วแนวกินบ่มีเลยบาทนี่บ่มีเงินสิซื้อเขา
หมดปานนั้นติเดี๋ยวนี้
เบิดแล้วเนาะไปหาแนวมากินไป
โอ้แต่ว่าเมื่อคืนข้อยก็ไปพ้ออยู่เด้
พ่ออีหยัง
พ่อก็ไทยโลกจิตเมื่อคืนนี่ มันว่าให้ข่อย สีด่าคนสองเทียมันสิให้ไก่ข่อยมาสองตัวไหม
จะเอาบ่บัดนี้
เอาแล้วเนาะ
ห่วย
แต่ทั้งสี่ได้ทั้งไก่มาพร้อมแล้ว
ใส่ไก่อยู่ใส่บัดนี้
นี่เดี๋ยวนี่เนาะมาแล้วนั่นน่ะสองตัวเลยนั่นน่ะ
โอ้ยกะสิบ่ได้ย่างไก่ติพี่น้องบาดนี่ห่วยสวัสดีเพิ่นก่อน
เอา ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับทุกผู้ทุกคนครับมาพอกันอีกแล้วครับมื้อนี้มี
โอ้ยสวัสดีครับ เมนูไก่ย่างพี่น้อง
เมนู ไก่ย่างครับไก่ย่างครับ
เป็นไก่ย่างซอสพริก เผ็ดเกาหลีแม่นบ่ที่เพิ่นขอมา
แมนครับเดี๋ยวสิจัดให้ครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอ FC พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเห็นเลย
ขอตำเครื่องตำหยังก่อนนะ
ไปจัดไป
เอาชื่อครับ ตรงเอ้ย เจ้าไปดังไฟเด้อเขาจะตำเคียงให้ มักให้กินแซ่บๆ
ตำเครื่องทางตำอย่างไผ่ก้อนนี่ไปเฮ็ดหีบ กำลังตามเฮ็ดหีบอยู่ใจเย็น
ได้ไปไม่หีบนะ
เออได้แล้วได้แล้วเอา
โอ้
ไป พอดีตัวไก่บ่
พอดีแล้วนี่
เอาใส่
หนีบเลย
ต้องหนีบสองไม้หนีบสองไม้
สองไม้ก็ต้องตั้งพี่ เออ อีกไม้นึงก่อน
เออ ครับเป็นหยัง
ทางขาให้
ก็ตัด ไก่มันคือดำไก่ย่างกาแฟวะอาจารย์อด
แม่นคือที่เป็นทรงนั่นแหละ
เว้ย ป้าดทรงผม
โอ้ย กำลังปลูกผมไหม
บ่ หล่อเนาะ
ตะกี้มันเป็นผมแดงผมดำอีหยังนี่ก็
เขาด่า
ต้องเรียกผมเลยเขาด่าหลายโพด
เขาบอกว่าเฒ่าอีหยังคนอื่นเฒ่าหัวงอกหัวขาวเจ้าของเฒ่าหัวแดง ก็เลยเปลี่ยน
ก็เลยเปลี่ยนแล้ว
เฒ่าพี่บ้าเนาะ
โอ้ย ถึงบ้าก็บ้าน่ารักอยู่เด้อ
อุ้ยพี่น้องเพิ่นเบิ่งเฮา
ป้า
สวัสดีอีกรอบครับผมมื้อนี้มากินไก่ย่าง ไก่ย่างอีหยังน้ำพริก นี่น้ำพริกเผ็ดเกาหลีครับพี่น้องเพิ่นขอมา
สวัสดีครับมื้อนี้ ย่างไก่สู่พี่น้องกินครับไก่ย่างเผ็ดเกาหลีครับน้ำพริกเกาหลีครับ
ใส่คนละข้างกับพ่อมั้ง
มันสิถนัดที่สิเคียงเนาะ
ใส่ถุงมือก่อนพี่น้อง มันสิสวบ มันเศร้าฮ้อนไปเนี่ย
เศร้าแล้วมั้งพวกมันโดนเติบแล้วมั้งนะ
เอาไปจุ่มน้ำไปมันสิได้หายฮ้อน
โอ้มันก็เสียรสชาติแล้วเนาะ
มันเหนียวไงคือมันถุงมือน้อย
เออบังคับเอา
ไป ลงมือรับประทานเลยพี่น้อง ได้ไป
ผมพร้อมแล้วครับ
มาแกะออกตัวหนึ่งก่อน พี่น้อง เอา ใส่ถุงใส่ข้างเดียวพอเนาะกันแสบ
ราคานี้ไว้เห็นยังไง
ใส่สองข้างเลยเอา
เออ
เดี๋ยวเอานี่ของเจ้า โอ้ทัวสิได้กินพี่น้องมันถ่าโดนเนาะ
โอ้ ที่ตะกินก็พอแห้งแล้วเด้เนี่ย
เอ้านิ้วกูหายนิ้วหนึ่ง
เอาขับหมาอันฟอร์ด
<laughs> นิ้วข่อยหายนิ้วหนึ่ง
โอ้ นิ้วหายครับ เอา ของข่อยก็ไปใส่อันหนึง แต่เรียกจะดีพวกนี้โอ้ย แล้วคำหากันอ้างมุลีอยู่นี่ติ นี่หยังวะ
โอ้นิ้วหายอ่ะพี่น้อง อ่ะจานอด ดึงคนละขา หอมห่วยๆพี่น้อง สีกินเลยนี่ น้ำจิ้มเผ็ด
เดี๋ยวข่อยหานิ้วบ่ทันพออยู่
<laughs> กันสนุก
พร้อมแล้วบ่เนี่ย
เอาขา เนี่ยน้ำจิ้มด้วยเนี่ย
นี่นะนี่นะ
โอ้ รสชาติสุดยอดพี่น้อง แหมเอาขาก่อนเนี่ย เอา ขาก่อนค่อยจะบีบให้ยกขึ้นมา
โอ้ไอ้หวนๆเลย
เอา สวบ
พี่น้องกินน้ำกันนะครับ
ยกขึ้นให้เพิ่นเห็น <laughs> ไปกินใต้โต๊ะ เรือเลย เอาอยู่วะ น้ำจิ้มมันแซ่บเลย
สุดยอดแล้วพี่น้อง อย่างมันแมวหอนอายทนๆตอนเรากิน ลองเฮ็ดกินมันด้วยครับ
เอาอีกนะ
แจ๋ว หวาน มือมันเลย
มันบ่ค่อยเผ็ดไอ้แบบมาม่าเนาะมันเผ็ดแซ่บกว่า <laughs> สุดยอดพี่น้อง โอ้ เพิ่นผู้มักดากเพิ่นเอาดากไปก่อนเลย
คนมักดากครับ
อือหือ เอาฉีกมุนๆจังซี่ล่ะ อือหือ เอามาเอามันตอนนึง อือหือ
โอ้ อือหืออะไร มันบ่ได้กินมุมม่ำนะครับ กินให้พี่น้องอยากนำ
โอ้ย
เพิ่มกินมันยังกินมันยังแซ่บ
อือหือ สูตรใดวะคือแซ่บเหรอ
ฮะ เพื่อนคนมักวะ
อาจารย์อ๊อด สูตรอาจารย์อ๊อดมักไก่แซ่บปานนี้ทุกคนน่ะ อือหือเอ้า มันต้องย่องมันคักๆ อือหือ
แซ่บอยู่
แซ่บแต่เผ็ดเนาะ อือหือ อืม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 
เข้าตาเถอะไม่เช็ดฮะ กินจังได๋ให้มันเข้าตาเจ้าของวะ
เข้าอีหลีเลยพี่น้อง
ไรเสียเนี่ย
สู้ตัว อือหือ
มันจะสู่ของแซ่บ
บ่มีเซ็ดสู้ อ้อ อ้อ อือหือ
เกรงใจผู้ใดบ่นอตอนนี้ โอ้ น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้ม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 
ยกขึ้นสูงๆป๊าดของแซ่บ
โอ้
เอ้าเอ้าเอ้า
โอ้โลน
อือหือ เป็นไง
บอกว่าท่านแบบ
อ่ะ อืม สุดยอดฮะ เฮ็ดกินมันเด้อพี่น้อง หมักธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่าใส่แบบ เขาเอิ้นซอสอิหยังบ่เนี่ย ของซัมยัง ซัมยัง บูดักฮอตชิคเก้นซอส อ๋อ ซอสสำหรับไก่
เผ็ดแล้วบ่นะ
เอาอีก เอาให้มันเบิด
โอ้
มันบ่เผ็ดดอก เอ้า
กินหมดนี่สิไปขี้ใส่นะบ่เนี่ย
อื้อหือ พี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยเด้ เบิ่งเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ อันเบิดเอา อิ่มว่ะ อิ่มไป อิ่มนะ
กินไปกินมาก็อิ่มตัวคน
ขี้มูกไหล
ผ้าเช็ดก็บ่มีบ่นะ
อ่ะ อิ่มแล้วก็ ครับผม อิ่มพี่น้อง บ่เบิด อันนี้บ่ได้เอาถิ่ม มีทีมงานคือเก่าครับ เนาะ
ครับ
ผมกับอาวกะพอส่ำนี้ก่อนมื้อนี้ กราบสวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮง อยู่สู่ผู้สู่คน การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพ กะขอโทษไว้นำเด้อครับ อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
สู่ผู้สู่คน
ที่ว่ามันแดงมีฮี
บ๊ายบายครับ
ครับ
ผู้ใดมักกะกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดบ่มักกะกราบขอโทษนำเด้อครับพี่น้อง ไปไปแล้ว ว้าย เผ็ด
เผ็ด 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 ว่าท่านได้เส้นฮอดปาก